คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ส่องใจคนที่ตอนนี้ ทำได้เพียงมองคุณจากที่ไกลๆอ่ะเป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะหยิบ รูปเก่าๆของคุณมาดู หรือหยิบโทรศัพท์ดู บท สนทนาเก่าๆ ที่คุณกับเขาเนี่ยค่ะ อาจจะเคยมีร่วมกันเนาะ แล้วก็อาจจะเก็บ นะคะ ความคิดถึงไว้ในใจ คืออยากจะสื่อ อยากไหม ก็คงอยากแหละ แต่ว่า ได้แต่เก็บ ซุกซ่อนไว้ในจิตใจนะคะ อาจจะคิดถึงความอบอุ่น ที่คุณเคยทำอะไรดีๆให้กับเขา คุณเหมือนเป็นบ้านของหัวใจ เป็นบ้านที่อบอุ่น คุณกับเขาอาจจะเคย บางคนเคยเป็นบ้าน เป็นครอบครัวกันมา บางคนเคยวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ ตอนเนี้ยเขาอยากรู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ยในที่ที่คุณอยู่เนี่ย คุณเป็นยังไงบ้าง คุณสบายดีไหม เขาอยากจะถามเหมือนกันว่าความจริงในใจอ่ะ ลึกๆในใจอ่ะค่ะ คุณยังคงมีเขาอยู่ไหม และถ้าไกลกันเนี่ยนะคะ เขาอยากที่จะแบบ เข้ามาถึงที่ที่คุณอยู่ เข้าถึงตัวคุณมากขึ้นด้วยนะ บางคนก็อาจจะอยากมาเยือนนะคะ บ้านเกิดเมืองนอนของคุณ ถ้าเกิดคุณไกลกันนะคะ หรือบางคนก็อยากจะรู้จักตัวตนของคุณมากขึ้น หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ย รู้จักตัวตนของคุณมากขึ้น ก็ยิ่งรู้สึก ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เอ่อ ตอนเนี้ย เขาพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างแบบ อย่างมีความสุขนะคะ ปล่อยให้ โอ้ยเสียงหาย <coughs> ขอโทษค่ะ จิบน้ำมันไม่ ช่วงนี้ ช่วงนี้ใช้เสียงเยอะ <laughs> ไม่ว่าจะอัดคลิปด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็จะแบบเสียงก็จะแบบ แหบๆเสน่ห์ ทนฟังได้ก็ฟังนะ ถ้ารู้สึกแหบแล้วรำคาญก็เลื่อนผ่านไปเลย นะคะ อืม คือเขาน่ะ เอิ่ม พยายามที่จะแบบ ใช้ชีวิตแบบของตัวเองให้ได้ พยายามที่จะ โฟลว์ไปกับการใช้ชีวิตของตัวเอง แต่เวลาที่เขาคิดถึงคุณมันก็มี ความเย็น ความสบายใจ เมื่อยามได้คิดถึงแล้วเขาก็อยากรู้เนาะ ว่าตอนเนี้ย เออ ชีวิตของคุณเป็นยังไงแล้วบ้างนะคะ เออ ตอนนี้ในที่ที่คุณอยู่เนี่ย สบายดีไหม อากาศเย็นเกินไปหรือเปล่า ลมแรงไหม ดูแลตัวเองให้อบอุ่นบ้างไหมนะคะ บางคนตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในที่ที่แบบ อากาศเย็นเนาะ บางทีมันมีความเย็นของอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแพ้อากาศแล้วเขาอาจจะแบบ เป็นห่วงเป็นใยคุณได้เหมือนกัน คุณเป็นเหมือน power bank ของเขานะ เป็นพลังงานดีๆของเขา ตอนเนี้ย ถ้าเกิดเขาได้มองคุณจากที่ไกลๆอ่ะเขาบอกคุณดูแบบคุณดีดูมี energy ดีๆอ่ะ คุณดูแบบสนุกกับการใช้ชีวิต คุณมีแรง มีกำลัง มีพลังในการทำนู่นทำนี่อะค่ะ และเขาได้มองคุณเขาก็เหมือนได้รับพลังงานดีๆนั้นจากคุณด้วยเช่นกันนะ ผมดิฉันดำแล้วดูสิ ตอนเนี้ยนะคะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเคยมีเรื่อง รุ่มร้อนกันอยู่หรือเปล่า อันเนี้ยไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เขาพยายามทำใจ ให้เย็นใจให้สงบผ่อนคลาย คือ มันเหมือนกับว่า ถ้าแต่ก่อนการที่ได้คิดถึงเรื่องของคุณ หรือคิดในวันที่คุณกับเขาเนี่ย มีเรื่องไม่เข้าใจกัน ตอนนี้เขาอาจจะแบบว่าคิดถึงคุณแล้วมันมีคำว่า สบายใจอยู่นี้ หรืออีกในหนึ่งพยายามทำใจให้ร่มสงบสงบก่อน บางบางคนนะ มันมันยังมีความร้อนอกร้อนใจอยู่ แต่พยายามข่มใจให้เยือกเย็นนะคะ ข่มกับ ความสับสนในใจที่อาจจะหาคำตอบของความสัมพันธ์ หรืออยากจะทำนู่นทำนี่ในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งบางคนก็อาจจะถ้าเกิดมีประเด็นก็อยากที่จะมาสงบนะคะ ศึก <laughs> หรือปัญหาต่างๆที่เคยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันร้อนก่อนนะ แต่เขาต้องเริ่มจากการจัดการอารมณ์และจิตใจตัวเองก่อนนะคะ ก็บางคนก็ถ้าเกิดมีประเด็นจริงๆก็ไม่อยากจะบุ่มบามเข้ามา อยากจะเข้ามาในโหมดของคนที่เย็นมีสตินะคะ รู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไร รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกจากใจที่แท้ทรู ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแสดงออก อาจจะแบบมีหน้ากากใส่คุณโกหกไหม บางคนก็อาจจะมีนะคะ หรือแค่ไม่จริงใจกับความรู้สึกที่ตัวเองมี เท่านั้น อาจจะเพราะว่าใครบางคนอาจจะอยู่ในสังคม ท่ามกลางผู้คนที่ ใส่หน้ากากเข้าหากัน แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยไว้ใจ ให้ใจหรือเชื่อใจใครง่ายๆ ฉะนั้นตอนที่มีคุณก็อาจจะมีด้านที่ปกป้องตัวเองไม่ได้ให้คุณเต็มร้อยนะคะ อืม แต่คุณน่ะ คุณรักและเข้าใจเขาในความเป็นเขา ปรารถนาดีกับเขามาโดยตลอด และสิ่งนี้มันก็ทำให้เขารู้สึก เหมือนใจแทบจะละลายเหมือนกันเนาะ เขาอาจจะเจอคนใส่หน้ากากเยอะ ไม่เคยมีใครทำทำดีๆกับเขาอะค่ะ เหมือนที่คุณทำให้นะคะ ตอนนี้ถ้าคุณอยู่ในที่ไกลๆที่เขาส่องคุณไปถึงเนี่ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่แห่งใดเนี่ย เขาก็หวังว่าขอให้คุณมีความสุขนะ เขาปรารถนาดีกับคุณอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ บางคนบางกรณีรู้นะว่าพฤติกรรมบางอย่างของตัวเองในอดีตนะคะ การที่ใส่หน้ากาก การที่แสดงออก ไม่ได้แสดงออกจากใจ และมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ไม่ได้น่ารักกับคุณ ไม่ได้ดูแล take care เยียวยาใจคุณอย่างที่คุณควรจะได้รับ รู้ว่าไม่น่ารัก แต่อัตตาตัวตน อีโก้บางอย่างที่มันค้ำคออยู่ จะให้ยอมรับว่า ฉันมีโหมดเนี้ย มันก็ยอมรับได้ไม่สุด แต่เหมือนว่าเขาก็อยากจะวางไอ้อัตตาตัวตนที่เขาถือไว้เนี่ยลง เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์นะคะ กับการที่จะต้องมายึดมั่นถือมั่นในตัวตนของตัวเองขนาดนี้ ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับการที่มีความสัมพันธ์นะคะ อาจจะคิดในเรื่องของการวางลง บางคนก็ถ้าเกิดว่าถึงจุดที่ควรจะต้องอยากรู้สึกอยากจะขอโทษเนี่ย อยากจะวางมันลงแล้วก็เข้ามาเผชิญหน้าแบบไม่มีหน้ากากนะคะ พูดกันอย่างจริงใจ นี่ไงเขารู้ดีค่ะนะคะเขาความที่เขาแบบไม่น่ารัก ชอบแบบแสดงออกถึงความแบบไม่ได้แบบแสดงออกจากใจอ่ะ บางคนยิ่งหนักไปกว่านั้น ผลักไสคุณด้วยซ้ำอะไรเงี้ย รู้หมดเนี่ยไม่น่ารักแต่เขาอยากจะลอกเปลือก ถอดเปลือก ถอดหน้ากากแล้วค่ะ เพราะเขารู้ดีว่าเขาไม่เคยได้รับจากใคร เหมือนได้รับจากคุณนะคะ ความรู้สึกดีๆที่คุณทุ่มเทให้กับเขา Just a cup of coffee in every morning with you can make my day. การได้ตื่นตอนเช้า มาดื่มกาแฟกับคุณ ก็ทำให้วันนั้นเป็นวันที่พิเศษ ใครชอบดื่มชากาแฟในตอนเช้า หรือคุณเป็นความอบอุ่น บรรยากาศยามเช้าเนาะ การได้จิบกาแฟ จิบชา มันเป็นอะไรที่แบบ relax boost พลังงานก่อนที่จะเริ่มวันใหม่ คุณเหมือนเป็น energy ดีๆค่ะ I'm sorry to make you feel sad ขอโทษนะ ที่ทำให้เธอต้องเสียใจ I know I lost your trust. ฉันรู้ว่าเธอทำทำให้เธอขาดความเชื่อมั่น และศรัทธาในตัวฉันลงไปแล้วสินะ อืม I'm sorry that I couldn't keep my promise. เขาเคยสัญญาอะไรไว้กับคุณมากมาย แต่ไม่เคยทำได้สักอย่าง เขาเสียใจนะ เขาอยากจะขอโทษในสิ่งนี้นะคะ